สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับครูอาร์มที่ช่องครูอาร์ม Channel นะครับวันนี้ครูอาร์มก็นะครับมาอยู่ที่น้ำตกนะครับซำไทรนะครับอยู่ที่ทางขึ้นวัดภูดินสอนะครับอยู่ในเขตของตำบลกันทอมนะครับผมอ่ามาทางไอ้บ้านกันทอมใต้นะครับแล้วก็ขึ้นมาทางวัดภูดินสอนะครับวัดป่าภูดินสอนะครับก็จะมีน้ำตกนะครับก่อนถึงวัดนะครับเรียกว่าน้ำตกซำไทรนะครับวันนี้น้ำเยอะมากครับผม ดูแบบน่าเล่นนะครับซึ่งน้ำตกซำไทรนี้ก็นะครับ อยู่ไกลจากน้ำตกห้วยจันทร์ทางขึ้นไร่ของครูอาร์มไหมเหมือนคลิปก่อนก็ถือว่าห่างห่างห่างกันมากอยู่ครับผมตัวนี้ ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวนะครับ นะครับในอำเภอขุนหาญนะครับเพียงแต่ว่าคนจะนิยมมาน้อยครับเพราะว่าทางขึ้นมาน้ำตกซำไทรเนี้ยจะไกลแล้วก็จะ เ, เขาเรียกว่าไกลชุมชนด้วยมันก็อยู่ในป่าลึกในระดับหนึ่งนะครับไม่เหมือนกับน้ำตกห้วยจันทร์น้ำตกสำโรงเกียรตินะครับสองที่ที่รถสามารถไปถึงได้จอดได้แล้วก็คนไปเล่นกันเยอะนะครับผม นี่นะครับ นะครับผม อันนี้ครูอาร์มก็มาดูนะครับเพราะว่าไม่ได้มาหลายปีแล้วเช่นกันครับก็อยากจะไม่เห็นน้ำตกครับวันนี้ ก็ธรรมชาติมากนี่ก็เป็นทางขึ้นไปวัดภูดินสอนะครับผม ก็ถือว่าธรรมชาติสวยงามมากอย่างนี้ เชื่อแต่ว่านะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นน้ำตกกันนะครับผม พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นเขตของอนุรักษ์ที่ตั้งอยู่ทางขึ้นวัดภูดินสอนะครับ นะครับก็ตรงนั้นจะมีอาคารนะครับ มีบ้านเรือนนะครับตรงนี้นะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางสะพานนะครับขึ้นไปวัดนะครับช่วงที่น้ำหลากมากๆน้ำมันแรงครับรถข้ามไม่ได้นะครับเราก็จะใช้ตัวสะพานนะครับผม ในการข้ามไปไปวัดภูดินสอข้างบนนะครับ ซึ่งมอไซค์ไม่สามารถขึ้นได้นะครับผมต้องเป็นทางเท้าเท่านั้นครับ และก็จักรยานครับ ตัวนี้น้ำใสมากครับ นี่ นะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม ซึ่งบางคนก็มาตั้งปิกนิกกันข้างๆโขดหินได้นะครับมาปิกนิกมา เอาเตาเอาอะไรมาย่างเนื้อกินครับย่างปลาหมึกย่างกุ้งกินนะครับ ธรรมชาติลานหินโขดหินสวยครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอโอเคมากๆครับ อันนี้ก็ กั้นไม่ให้มอไซค์หรือ ขับข้ามแต่จักรยานก็ยกหามขึ้นเอาเลยนะครับ เป็นท่อวางครับ อ่านะครับตัวนี้ อ่านะครับ อ่า อันนี้เป็นป้ายวัดป่าภูดินสอนะครับผม อันนี้นะครับ วัดป่าภูดินสองดให้เข้าวัดนะครับภายใน ช่วงนี้นะครับ แต่จริงๆก็ยังเข้าไปนมัสการไปทำบุญนะครับ ไปไหว้พระได้นะครับนะครับ โอ้ น้ำ น่าเล่นมากครับเออจม รถผมผมมามาไซค์ครับจอดไว้นู่นครับ ดูนะครับ ระวังนะครับ ผมมันลื่น โอ้พี่เขาต้องอาศัยความชำนาญนะครับนะ ต้องเอียงรถมาด้านหนึ่ง จะข้ามได้ โอ้รอดนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูไอ้ข้างล่างนะครับ ตรงที่เป็นน้ำตกนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไทรนะครับ ที่เขาเรียกว่าน้ำตกซำไทรนะครับผม โอ้ นี่ก็เป็นด้านล่างของน้ำตกนะครับ อ่า เป็นเองครับ โอ้ นะครับ ก็จะลงไปเรื่อยๆครับ สู่ ห้วยหนองคลองบึงนะครับผม น้ำถือว่าน้ำเยอะนะครับ นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอาร์มนะครับ ในการนะครับพารู้จักแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆครับ ในอำเภอขุนหาญที่เป็นบ้านเกิดของผมก็ดี หรืออำเภออื่นๆที่ครูอาร์มได้ไปก็ดีครับ ก็ให้คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ